วันนี้ก็เป็นวันที่ นำอาหารมาเลี้ยง ผู้พิการหรือว่าทางสายตา นำอาหารลงลงรถจากรถพี่น้อย ลงจากรถจากพี่น้อยครับเพื่อมาเตรียมเลี้ยงเด็กๆที่ทางสายตาพิการ ก็มีเจ้าหน้าที่ของ สถาน ดูแลครับมาต้อนรับ ลูกก็มาทางนี้แล้ว เดินอย่างนี้ลูกเดินอย่างนี้ทางนี้มาเดินทางนี้ลูก นี่ลูกโก้ก็มาทำบุญด้วยลูกโก้ครับ ลูกโก้มาครับลูกโก้มากับแม่นะอืม ผมมากับแม่ครับอืม ครับที่เห็นก็เป็นสถานที่เอ่อเลี้ยง ซึ่งคนที่จะมาทำบุญคล้ายวันเกิดหรือทำบุญ ครบรอบอะไรก็ดีครับมา เลี้ยงเด็กพิการทางสายตาที่ก็ดีเหมือนกันครับมีสองสองยายครับสองยายพี่น้อง พระหลักในวิไล ตอนนี้ตอนนี้เอ่อไอติมที่มันเลี้ยงเด็ก คนที่เลี้ยงก็กินก่อนว่ามันอร่อยป่ะ รสชาติมันถูกลิ้นไหมไม่ถูกครับสัมผัสลิ้น สัมผัสลิ้นโน่นทีมงานครับ มี มียายนอม มีหน่อยยายน้อยยายน้อย มาเลี้ยงเด็ก เด็กพิการตายายหลาน นะใน โน่นเราก็จะอ้วน ตอนนี้น้องครับตาพิการเขาก็มาถาม เขามาถามป้าน้อยว่าวันนี้มีอะไรมาเลี้ยงมีอะไรมั่งอืม อันนี้น้องน้องเขาก็สัมภาษณ์ป้าหน่อย อ่านี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็กครับนี่ตัวเล็กอืม ตัวเล็กเต็มนั่งเดี๋ยวมาทานอาหารกันเนี่ยตัวเล็กอืม อืม ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มทยอย ทยอยมา อ่า รับประทานอาหารก็จะมีคุณครูครับพอดี ก็มีคุณครูครับเป็นผู้ดูแลเด็กๆนะ ก็วันนี้มันตรงกับวันเกิดของน้องหญิงด้วยอลิสยาครับ นี่ก็จะมีน้องๆครับน้องๆที่ พิการทางสายตา ก็เริ่มทยอยมา ก็เด็กๆนี้เขาก็เก่งครับเรียนอักษรเบลกันคุณครูก็พาเด็กๆมานั่ง จะมานั่งรับทานอาหาร นี่ผมภาพภาพทั่วไปครับก็จะมีก็บอกว่าก็มีมีคนมาแน่นะครับมา มาร่วม ทำบุญกับเด็กครับ ทางการทางสายตา คุณครูก็ เตรียมครับเตรียม ให้เด็กนั่งประจำที่ของเขาเองครับเด็กก็จะมีความสามารถพิเศษของเขา เขาก็จะรู้ว่าเขาอ่ะ เขานั่งอยู่แถวไหนตำแหน่งตรงไหน อันนี้คุณครูครับคุณครูผู้ดูแล หรือหรือว่าเจ้าหน้าที่ น้องๆก็จะดม สัมผัส ว่าวันนี้อาหารเป็นอะไรก็สัมผัสด้วยครับสัมผัสแล้วรูป กลิ่น ทุกคนก็ตั้งใจมาเลี้ยงเด็กๆครับ ดีครับทำทำกิจกรรมอย่างนี้ทุกครั้งครับ ก็บางทีส่วนใหญ่คนไทยจะคิดว่าไปเข้าวัดการทำบุญกับพระนะครับจริงๆแล้วเราจะมีเด็ก ที่พิการอย่างนี้อีกหลายอย่างเยอะครับมาทำนี้ก็ได้อิ่มท้อง เด็กครับที่พิการสายตาครับก็วันนี้ก็ ทางทางอาจารย์เขาบอกว่าก็ไปฟังอะไรทางบรรยายอีกยี่สิบกว่าท่าน คาดว่าจะมาทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องรอสักครู่หนึ่ง อ่านี่เจ้าภาพครับเจ้าภาพ เลี้ยงอาหารปลาคนพิการวันนี้
จากครอบครัวทิพย์ประสงค์นะคะ แล้ววันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่หญิงด้วยนะคะแต่พี่หญิงติดสอบอยู่นะคะพี่หญิงเรียนอยู่ที่โรงเรียนบุญยวาสอยู่ม หกละนะคะที่ติดสอบเลยมาไม่ได้นะคะวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ด้วยนะคะครอบครัวทิพย์ประสงค์ก็เลยได้นำอาหารกลางวันนะคะมาเลี้ยงเด็กๆในวันนี้ขอตัวแทนนักเรียนได้มาขอบคุณแขกที่มาในวันนี้ค่ะ จิงโจ้ไหม
จิงโจ้ครับจิงโจ้เป็นตัวแทนครับจิงโจ้
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีครับสวัสดีก่อนเรา โชคดีวันเกิดแล้วก็แบ่งปันนะคะ เรามอบเลยนะคะ
เด็กๆก็จะร้องเพลงโชคดีวันเกิดนะครับมาแบ่งปันครับ เดี๋ยวนะไม่มีเด็กๆนะ
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้สมดังฝันไป
อันนี้น้องๆครับน้องๆก็ร่วมร้องเพลง เพลงวันเกิด
รวยเงินทองยศศักดิ์ อยากมากมีดาว ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. เขาคุยนุ่ม ไม่เขาเข้าใจเมตตา หวานใด จะหวานเท่าการุณา สวยเจ้าเอ๋ย ฟ้าใบสีฟ้า ขออะไร จะ ให้คุณค่าดี ร้อยพันปี ไม่สวยเท่าสีของใจ ฟ้าฟ้า น้ำที่ว่าใสใส บอกให้ใส เข้าใจเราใจเอง ขอให้รักบ้านในหัวใจของเธอ รู้ความฝัน ให้งามทั่วทุกสิ่ง ขอความหวัง ของใจไม่รู้จบสิ้น เมื่อได้ยินคำขอร้องของผู้คน ขอเพลงบทนี้ให้มวลพวกเธอ ผู้งดงาม ด้วยน้ำใจที่เมตตา เหนื่อยเพียงใด
ต่อเนื่องอยู่ ต่อเนื่องอยู่
เชิญตัวแทนให้กล่าวทักทายให้โอวาทกับเด็กๆด้วยค่ะ
เอา อ่ะป้า เอกนะกล่าวกับเด็กๆเร็วๆกล่าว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 ให้โอวาทกับเด็กๆหน่อย
พี่เอกกล่าวให้เด็กนะพี่เอก
เกิดมาแล้ว ไม่ครบ สามสิบสองเหมือนกับคนทั่วไปเนาะเขาเรียกว่าพิการทางสายตาพวกลุงป้าวันนี้ครับลุงคุณป้าก็มีความดีใจครับอยากมาทำ บุญวันเกิดให้กับน้องๆนะครับขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยครับมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ เป็นเยาวชนของชาตินะครับที่จะพัฒนาต่อไปแล้วก็ให้มีความสุขในชีวิตนะครับ ในการเลี้ยงทานอาหารวันนี้ก็ขอให้เด็กๆทุกคนครับทานอย่าง มีความสุขครับอิ่มนะ อะไรที่มัน มันเป็นความสุขทางกายได้ครับทางใจได้ก็ขอให้น้องๆทุกคนสมหวังในครั้งนี้นะครับ